มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยืนยันว่าปืนใหญ่จำเป็นต้องมีการเสริมแกร่งในแผงมิดฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสโมสรสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และนี่คือห้ามิดฟิลด์เป้าหมายของอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม โปรโมชั่นรับสิ้นปีสำหรับสมาชิกใหม่แบบคุณเท่านั้นรับเครดิตง่ายๆ แอทแฟนตาซี แปดร้อย รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล คนแรกคือมอยเซส ไกเซโดนะครับอาร์เซนอลเพิ่งจะสอยตัวเลอันโดทรอสซาปีกจอมพลิ้วทีมชาติเบลเยียมมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในช่วงไม่กี่วันนี้และพวกเขายังคงไม่หยุดที่จะคว้าตัวนักเตะมาเสริมทัพโดยงานนี้เป้าหมายคนต่อไปคือมอยเซส ไกเซโดมิดฟิลด์ชาวเอกวาดอร์ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไบรตันตลอดช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับและได้รับการจับตามองจากปืนใหญ่มานานแล้วอย่างไรก็ตามการจะดึงแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาร่วมทัพในช่วงเดือนนี้อาจจะยากหน่อยละครับเนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นเชลซีก็หมายตาอยากได้ไกเซโดมาเสริมแกร่งเช่นเดียวกันและหวังจะประสบความสำเร็จในการปาดหน้าแย่งตัวจากอาร์เซนอลเหมือนที่พวกเขาเพิ่งไปสอยมิไคโลมูดริกปีกจอมพริ้วมาจากชัคตาโดเนตซึ่งเดอะกันเนอร์สก็เล็งมานานเช่นเดียวกันล่ะครับ รายที่สองคืออามาดูโอนาน่า ในกรณีที่ปืนใหญ่พลาดได้ตัวไกเซโดแต่พวกเขามีตัวเลือกอีกรายนะครับนั่นคืออามาดูโอนาน่าจากทอฟฟี่สีน้ำเงินแอฟเวอร์ตันโดยมีรายงานจากสื่อหลายสำนักนะครับระบุว่าทีมดังจากนอร์ทลอนดอนพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทให้กับต้นสังกัดของนักเตะพิจารณาล่ะครับ อดีตนักเตะเรียวพลาดการซ้อมกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเมื่อช่วงสองวันที่ผ่านมาซึ่งน่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาต้องการจะอำลาถิ่นกูดิสันพาร์คเพื่อโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับอย่างไรก็ตามเอฟเวอร์ตันยังคงพยายามรั้งตัวโอนาน่าเอาไว้ช่วยทีมในการลุ้นหนีตกชั้นเพราะเขาถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของสโมสรและหากไม่มีนักเตะงานนี้โอกาสที่ทีมจะเจอหายนะย่อมมีมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะครับ รายที่สามคือดิแคลนไลซ์ต้องบอกเลยว่านักเตะในฝันสำหรับอาร์เซนอลในแผงมิดฟิลด์คนใหม่คงหนีไม่พ้นดิแคลนไลซ์เพราะนี่คือผู้เล่นที่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เตต้าและหากได้ตัวมาร่วมทัพโอกาสที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จย่อมมีสูงมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนายใหญ่เลือดกระทิงดุล็อกเป้าชื่อสตาร์ทีมชาติอังกฤษเอาไว้แล้วว่าจะต้องเอามาเสริมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะการที่ดึงไลซ์มาสวมเสื้อเดอะกันเนอร์สในอีกไม่กี่วันของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมคงจะต้องยอมทุ่มเงินมหาศาลในการโน้มน้าวขุนค้อนให้ปล่อยตัวนักเตะมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมดังนั้นการเลือกยื่นข้อเสนอหลังจากจบฤดูกาลนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่สำคัญไลซ์ก็คงต้องการเลือกย้ายมาเล่นที่นี่เนื่องจากอาร์เซนอลน่าจะมีโอกาสไปชูเพลงแข้งในศึกเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดแม้ต้องการจะรั้งตัวนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีไว้ให้อยู่กับทีมต่อไป แต่การที่เขาเตรียมจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบัน แถมนักเตะไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่ ฉะนั้นการขายออกไปน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ รายที่ สี่ คือยูริเตเรมันส์ในกรณีจะหาผู้เล่นกองกลางที่กำลังจะหมดสัญญา ชื่อของยูริเตเลมันส์สตาร์จากเลสเตอร์ซิตี้และทีมชาติเบลเยียมก็เด้งขึ้นมาทันทีนะครับ โดยนักเตะจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากจบฤดูกาลนี้ และมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ ที่เขาจะโบกมือลาถิ่น King Power Stadium แบบไม่มีค่าตัว และด้วยสถานการณ์ของเตเลมันส์งานนี้มีความเป็นไปได้นะครับ ที่เลสเตอร์อาจจะยอมปล่อยเขาให้กับอาร์เซนอลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ เพราะขืนยื้อไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์นั้น อาจจะทำให้เดอะฟ็อกซ์ไม่ได้รับอะไรเลยแหละครับสำหรับเตเลมันส์ถือเป็นกองกลางที่พิสูจน์ศักยภาพของเขาแล้ว หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัด ดังนั้นเขาน่าจะเป็นออปชั่นสำคัญในการสร้างขุมกำลังเชิงลึก ตามที่อาร์เตต้าต้องการล่ะครับ ส่วนกองกลางรายที่ ห้า คนสุดท้ายครับมาตินซูบีเมนดี้ หากไม่ได้นักเตะมิดฟิลด์ในอังกฤษงานนี้อาร์เซนอลก็มีทางเลือกต่างแดนนะครับ โดยหนึ่งในผู้เล่นที่พวกเขาสนใจมากๆ นั่นก็คือมาตินซูบีเมนดี้แข่งจากเรอัลโซเซดัดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในศึกลาลิก้าสเปนช่วง สาม ซีซั่นที่ผ่านมาล่ะครับสำหรับซูบีเมนดี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เดอะกันเนอร์สจะสอยตัวมาเสริมทัพ หลังจากสื่อหลายสำนักในสเปนรายงานว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอจำนวน ห้าสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาให้กับเรอัลโซเซดัดพิจารณาแล้ว แม้ในตอนแรกดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีไม่ต้องการจะย้ายทีมในช่วงกลางซีซั่นนี้ก็ตาม แต่สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปในช่วงเดดไลน์ตลาดซื้อขายนักเตะ แต่กระนั้นอาร์เซนอลอาจจะต้องออกแรงเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าบาร์เซโลนาก็สนใจชูบีเมนดี้เช่นเดียวกันแหละครับ และนี่คือ ห้า มิดฟิลด์เป้าหมายของอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม แฟนปืนโตอยากได้ใครมาเสริมทัพ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เลื่อนลงไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม